พบพ้อกันยามแลงคือเก่าจ้า พบพ้อกันยามมื้อแลงคือเก่าค่ะแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ค่ะ ว่าจังไดล่ะแม่ใหญ่ อ๋อ หาโมงแลงพ้อกันเพราะเฮามีนัดกันค่ะ <laughs> อุ้ย อ่าว่างปึ๊บแลนมาปั๊บค่ะตอนนี้เพิ่นก็เริ่ม เริ่มจะทยอย เข้าไปนอนน้ำกินฟางแล้วเด้บาดนี้อ่านี่ค่ะ <laughs> ควายน้อยแม่ใหญ่กาฬสินธุ์จ้า เป็นยังไงคะฝนตกใส่สูบน้ำใส่หญ้า ก็เฮ็ดให้บรรยากาศ มีหญ้าอันนี้ควายยิ้มควายยิ้มควายยิ้มมาจากใดนี่ลูกไหนไหนไหนควายยิ้ม ฮะ หนูจะไปไหนลูก เจ้าสิไปไสเจ้าสิไปไสไปไปไป ไปหลบ หลบ ไปก่อนไปก่อน ควายยิ้มควายยิ้มใหญ่ไปกระดอกกระเดียไปลูกไป ไปเร็วเร็วไปเร็วแม่อยู่ใดลูก ไปเร็วเร็ว ลบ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  อันนี้คือหญ้านะคะก็คือบรรยากาศยามมื้อแลงค่ะหญ้ากะเขียวหลังจากเขาสูบน้ำใส่อ่าสี่สิบคือหกสิบชั่วโมงค่ะ จ้างเพิ่นหกสิบชั่วโมง นะคะมาสูบซ้ำอีก หกสิบชั่วโมงนะคะกับ หลังจากนั้นกับฝนตกลงมาค่ะพี่น้อง โอ้โหฝนตกมาสองมือสองคืนสามมือ พี่น้องแล้วไม่ยังล่ะโอ้ยมันก็เป็นยังไง จนน้ำค้างแหม <laughs> นะคะ อ่า ไปลูกไป อ่าน้ำค้างหญ้าก็ขึ้น พี่น้องนอนขี้ตุ่มออกหลอกแอกแรก โอ้ย เตะขี้ควายค่ะเตะกองขี้ควายพี่น้อง อ่ายังมือแรงมา ยังไม่ได้ยังไม่ได้ให้เขาคอ <laughs> พออ่าคุณตาเพิ่นบอกไฟไว้ได้พี่น้องเพิ่น บอกไฟไว้นะคะ <laughs> เขาบ่ได้ค่ะย่านไฟดูดนะคะอ่าเริ่มทยอยทยอยละเขาเห็นถุงยางเขาย่านได้พี่น้องเพราะเขาบอกไฟไว้ อ่าลืมละลืมเขาทยอยทยอยเข้าไปแล้วบัดนี้ไปกองกันอยู่ปากทาง ก็ถือว่า ก็ถือว่าหญ้าอ่อนนะคะควายอิ่มนะคะนี่คือความสุขไม่ไงค่ะความสุขที่มือแรงมากเข้ามาเห็นควายกินหญ้าอิ่มนะคะมีน้ำสะอาดกิน แล้วก็ มีฟางกินเนี่ยเผื่อเผื่อเผื่อดาราแม่ใหญ่กาฬสินธุ์เพิ่นน่ะเพิ่นน่ะเพิ่นน่ะหนุ่มรอค่ะ เจ้าโชคอุทัยนะคะ อืม นะคะ มีจักแม่มีอยู่สิบแม่ ออกลูกว่าจะได้ขวบเดือนไล่ปั๊มหมดนะคะ <laughs> เอาเดี๋ยวตามไปเบิ่งค่ะ ฝูงควายแม่ใหญ่กาฬสินธุ์มื้อแลงมา อ่าแม่ใหญ่เบิ่งคลิปคู่วุฒิกับ คุณบินบรบือเพิ่นเบิ่งว่าเพิ่นว่า อ่า อันนี้แม่ใหญ่เบิ่งคลิปเล่าเด้เล่าบอกว่าตื่นยามมื้อเช้ามา ปล่อย ปล่อยควายตั้งแต่ยังยังตะเวนยังบ่ทันได้ขึ้น อ่าไล่เข้าคอกก็อย่าให้เห็นตะเวน อ่าจังไดก็อิ่มควายนั่น อ้วนว่าซั่นแล้วว่า อ้วนบ่บ่ต้องย้านบ่อ้วนนะคะอ้วนว่าซั่นแล้วว่า เคล็ดลับแต่บ่ลับเราอ่าถ้าผู้ใดได้เข้าไปเบิ่งคลิปคู่วุฒิเด้อค่ะเออนึกออกแล้ว คู่วุฒิกับคุณบิน คุณบินบรบือค่ะ ไปเบิ่งควายงามฟาร์มงามของข้าเจ้าพี่น้องเอ้ย นะคะ พันธุ์ดีนำเลี้ยงดี อ่าสายพันธุ์ดีนำเลี้ยงดี ได้แน่นอนว่าซั่นแต่ถ้าเฮาจะเริ่มพัฒนาสายพันธุ์เฮาก็ค่อยๆ ไปตามกำลังเฮาแล้วว่าบ่เป็นหยังสาแดแต่เฮาก็ทำด้วยใจรักว่าซั่นแม่ใหญ่นี่มักให้คลิป ควายงามเราไปลุยฟาร์มของอันคุณบินบรบือนะคะ คู่วุฒิค่ะ คู่วุฒินึกออกแล้ว นะคะ แล้วก็หมอแค้นก็เอาเอาควายไปเซิ่งได้มือนั่นน่ะนะคะ ก็เลยได้คลิปแบบ ได้เบิ่งนะคะได้เบิ่งได้เห็นควายงามที่ว่าตัวราคาสองล้านน่ะนะแม่ใหญ่ก็เห็นค่ะ เออ จังใดก็เฮาเป็นคนรักควายอยู่แล้วนะคะมักเลี้ยงเลี้ยงควายมักเลี้ยงเฮาเป็นลูกเกษตรกรชาวไร่ชาวนา แม่ใหญ่กาฬสินธุ์เนี่ยมักเลี้ยง ยิ่งมาเห็นคลิปคู่วุฒิไปเบิ่งฟาร์มควายงามของคุณบินโอ้ย นะคะ อ้วนว่าซานเพิ่นมีหัวอาหารให้กินเด้เนาะนี่นี่นี่เจ้าโชคนะคะ ควายสองปีพอพันธุ์แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ได้นี่เจ้าโชคอุทัยได้นี่ นะคะ ขนาดบ่ได้กินบ่ดื้อค่ะ รอค่ะ นะอันไหล่กว้างนะเอิกใหญ่เนาะตาเนาะเล็บงามเนาะค่ะ ขาใหญ่ค่ะยาวยาวสูงได้นี่ควายโอ้สี่สิบยูค่ะร้อยสี่สิบยูค่ะ เนี่ย ควายสองปีสายพันธุ์อุทัยนะคะ อ่า นี่คือ แต่ก็แม่ใหญ่กาฬสินธุ์ได้มาตัวหนึ่งค่ะนี่นี่เบิ้งเบิ้งเอา บ่เจอ บ่เจอหัวอาหารจักเทื่อหรอกค่ะ เกิด ฮะ บ่เจอหัวอาหารจักเทื่อหรอกค่ะมีแต่ขี้ตมค่ะ นะคะเลี้ยงแบบธรรมชาติเลย อ่า ไปลูกไปไปไปหูจักหลบได้แม่เวลาไล่หูจักหลบได้แม่ เอออย่าเหยียบแม่ลูก ซื้อได้ก้อนละสามสิบบาทเพื่อได้เฟี้ยงนี่ก็ได้ เออ ตอนนี้ก็เข้ามาเบิ่งคลิปเป็นไงกาฬสินธุ์ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อกด subscribe ค่ะ กดติดตามหลายๆเด้อพี่น้อง เดี๋ยวแม่ใหญ่กาฬสินธุ์ถ้ามีสปอนเซอร์มีรายได้เข้ามา เป้าหมายคือหัวอาหาร ซื้อให้ควายพี่น้องแม่ใหญ่กาฬสินธุ์น่ะซื้อหัวอาหารให้ควายมาก แม่นบ่คุณตา แม่นเนาะ <laughs> คุณตารุ่นค่ะ
โปดบ่
ฮะ
โปดโปดแล้ว
บ่ปโปดค่ะ ดีหมดค่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปกินน้ำแล้วเขาก็ไปนอนน้ำอีกเนาะ ขี้ตมก็สิหลุดออก ก็สิงามกว่าเก่าค่ะแต่ตอนนี้เพราะว่าหลังจากฝนตกน้ำมันจะขังตาม ตามแอ่งนะคะมันก็เลยเป็นขี้ตมค่ะขี้ตมกับควายนี่มักกันดีดีเด้พี่น้องเขาก็สิไปนอนขี้ตมค่ะมื้อแลงมากก็มีแต่ขี้ตมออกหลอกจังซี่ล่ะค่ะพี่น้องค่ะอืมกะ ถือว่า ถือว่า <laughs> ควายมันกินหลายเนาะควายบ่ได้กินหัวอาหารแต่กินฟางนะคะตอนนี้หญ้ากำลังปงพี่น้องเอาใจเย็นๆจักหน่อยนี่ มันก็สิอ้วนขึ้นดอกฝนตกใส่หญ้านะคะเออ เออมันหลายโตค่ะสิซื้อหัวอาหารให้กินกะ กะกะต้องหาทุนหลายๆก่อน อ่าสายพันธุ์ดีน้ำเลี้ยงดีคุณบินว่า นะคะ จังใดก็ได้ควายงามแน่นอนแต่ถ้าเฮาอ่าบ่มีทุนทุนน้อยงบน้อยเฮาก็เลี้ยงตามกำลังของเฮาช้าแด่บ่เป็นหยังนะคะค่อยๆพัฒนาไปเนี่ยเห็นบ่แม่ใหญ่กาฬสินธุ์หนึ่งในนั้นค่ะ ถูกใจหลายพี่น้อง นะคะถูกใจหลายก็มาฮึดเลี้ยงควายอีกตอนเฒ่านี่ล่ะค่ะแต่อีจริงนี่เลี้ยงมาสามปีแล้วเด้สามปีสี่ปีแล้วเด้ควายนี่สี่ปีนี่ล่ะ แต่ก็ว่า อ่ายิ่งมาเบิ่งคลิปคู่วุฒิ ป๊อดมาว่าถูกใจหลายหม่องใดบัดติ คุณบินเราล่ำม่วนแล้วล่ะเลาะอันเตยกับมวยม่วนค่ะ ล่ำกับม่วนเด้เพิ่นนี่โอ้ยบ่แม่นธรรมดา นะคะ บ่แม่นธรรมดาแล้วพุ่นน่ะพุ่นน่ะควายน้อยแม่ใหญ่กาฬสินธุ์พี่น้อง เป็นจุ่มๆอยู่พุ่นน่ะเอาคลิปนี้ซ้ำนี่ก่อนนะคะคลิปหน้าไปก่อนจ้าพ้อกันอย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้แม่ใหญ่กาฬสินธุ์นำเด้อจ้าสวัสดีค่ะ